สวัสดีผู้เล่น blackdesertmobile นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับว่าทำยังไงเมื่อดันพลังไม่ขึ้นหลายคนมีคำถามนี้มา ผมโดนถามมาเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปยังไงนะ หลักๆคือเมื่อคุณดันพลังมาถึงระดับหนึ่งแล้ว คุณตีบวกไม่ขึ้น แล้วคุณไม่รู้ว่าจะดันยังไง ขอให้คุณดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือคือเลเวลภูตดำ หินสมดุล ความรู้ 3 อย่างนี้คือสิ่งสำคัญครับ เมื่อคุณดันพลังไม่ขึ้น คุณมีเยอะแค่ไหน หลักๆคือความรู้บอส ความรู้บอสเป็นความรู้บอสจากหลายๆอย่าง หลักๆคือความรู้บอสกวาดล้างครับ ผมอยากให้ผู้เล่นหลายๆคนที่พลัง 20,000 กว่าถึง 30,000 ซึ่งเล่นแล้วพวกคุณรู้สึกว่าดันพลังไม่ขึ้น หัดเล่นทะเลทราย ทะเลทรายสำคัญมากสำหรับเกมนี้ เมื่อคุณฟาร์มทะเลทรายเป็น คุณหาเหรียญไปบริจาค บริจาคแล้ว คุณได้ไปกวาดล้างมา นำมากวาดล้างเฮลิออนให้ขึ้น 99 ทั้งหมด หลังจากนั้น กวาดล้างระดับฮาดุมยาวๆเลย ซึ่งกวาดล้างฮาดุม ใช้ใบกวาดล้าง 1 รอบ ใช้ใบกวาดล้าง 1 ใบ เอ้ย 100 ใบ ใช้เงิน 1 อันในการแลก เมื่อคุณฟาร์มทะเลทรายเป็น ใบกวาดล้าง 1 อาทิตย์ คุณจะได้หลักหมื่นเกือบแสน บางคนขยันได้เป็นแสน ซึ่ง 100,000 คุณต้องใช้เงื่อน 1,000 อัน ในช่วงที่คุณยังเรียกว่าความรู้บอสน้อย คุณสามารถใช้เพอร์ดำในการซื้อเงื่อน เพื่อเป็นทุนในการลงทุนกวาดล้าง ผมแนะนำแค่ว่าใช้เพอร์ดำซื้อนะครับ เพราะจะใช้ให้เติมมันคงยากเกินไป เอาแค่เพอร์ดำซื้อตามที่เรามี มันถือว่าเป็นการลงทุนขั้นต้น ซึ่งเงื่อนเรามีพื้นฐานจากการฟาร์มอยู่บ้างแล้ว แต่บางทีมันขาดเยอะ เราก็ต้องใช้เพอร์ดำในการซื้อ ซึ่งถ้าหากความรู้บอสคุณยังน้อย น้อยแบบ น้อยอยู่ เยอะอะครับ ไม่ถึงขนาดประมาณผมเนี่ย คุณจะสามารถกวาดล้างแล้วคุณได้เพอร์ดำคืนมาเยอะมาก อีกทางหนึ่งที่หาเพอร์ดำคือ trade run ผมอยากให้คุณมองข้ามความน่าเบื่อของ trade run ไป แล้วโฟกัสที่ความคุ้มค่าของมันในระยะยาว Trade run ในช่วงท้ายคุณจะ มีโอกาสเจอมุกดำเมืองละ800โอกาสถามว่าโอกาสน้อยเจอเยอะไหมน้อยครับ แต่ถ้าเจอคือคุ้ม อย่างของผมนี้ใช้รถม้าระดับ3เจอมุกดำทีละ800แต่ถ้ารถม้าระดับ1จะเจอมุกดำทีละ200ซึ่งคุณต้องไปทำค่าความเสี่ยงของแต่ละเมืองให้เพิ่มขึ้นจนเต็มถึง200เพิ่มยังไง ด้วยการซื้อขายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พยายามวิ่งแทบทุกวัน ถ้าวิ่งทุกวันได้ก็ดีครับ การจะวิ่งทุกวันแบบง่ายๆเลยคือคุณเติมบัฟแม่บ้าน แล้วซื้อเมล็ดข้าวแบบสีขาว ใส่ให้แม่บ้านไปเลย ซื้อเป็นล้านก็ได้ คุณปล่อยไว้เลยอยู่ได้เป็นเดือน สบายๆ อีกอย่างหนึ่งที่คุณควร เช็คดู ก็คือ ความรู้ครับ ระบบความรู้ของ แมป ระบบความรู้ของแมปจะให้ CP เยอะพอสมควร ในแต่ละแมป มอนสเตอร์จะมีความรู้ของมัน ให้เก็บขึ้นให้ 100% ครบทุกแมปแมปข้างล่าง ส่วนแมปท้ายๆ อย่างของคามาซีเดีย หรือบาเลนเซีย หลังๆมอนหนึ่งตัวจะมีความรู้เยอะมาก คุณอาจจะต้องเก็บนานหน่อย แต่มันก็แลกมาด้วย พลังที่ได้มาเรื่อยๆ มันจะมีโบนัสอยู่ ใน1แมป เมื่อคุณเก็บจบแมปคุณได้200ถึง200ได้ คุณลองเช็คดูนะครับ หลักๆ ลองเช็คดูเท่านี้ พวกดอกตาเวท ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้แล้ว แต่ว่า วิธีการหา ขอแค่คุณฟาร์มทะเลทรายเป็น ทุกอย่างที่ จะนำมาดันพลังอยู่ในทะเลทรายทุกอย่าง หลายๆอย่าง จากทะเลทรายได้เยอะอยู่แล้ว ขอแค่คุณขยันฟาร์มเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวพลังคุณจะมาเอง ส่วนตีบวก อยู่ที่ดวงครับ <laughs> ดวงของผมการตีบวกก็แย่ใช้ได้ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ ขอบคุณครับ